สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว EP 17 แล้วนะครับผม รายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาความรู้ทั่วโลกทั่วทุกมุมแขนงมานั่งดูมานั่งชมและมานั่งเล่าอย่างมีสาระรวดเร็วนะฮะ เร็วหรือเปล่าไม่รู้แต่เอาความรู้มาอัดแน่นแน่นอนครับใครชื่นชอบรายการแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากช่องเรานะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้และอย่าลืมครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการเห็นคอนเทนต์ไปพร้อมๆกันและทำให้เขาดูความรู้นี้ ดีที่สุดนะฮะหรือเปล่าวะ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปดูดีกว่านะครับว่าวันนี้มีสาระเร็วเรื่องอะไรบ้างแต่ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่เฮ้ยต้องเห็นด้วยว่าวะ ควรเห็นด้วยอย่าควรนะครับเป็นคำหยาบครับไป แยกย้ายกันไปดูกันดีกว่า เอาละครับมาข่าวแรกในวันนี้นะครับงีบหลับไม่เท่ากับอู้งานครับงีบหลับไม่เท่ากับอู้งานผลวิจัยชี้ครับพนักงานนอนกลางวัน20นาทีในช่วงเวลานี้ครับอาจสร้างผลงานดีขึ้นนะฮะ เฮ้ยดีมาก ก็20นาทียังไม่ถึงขั้นไป deep sleep หรือหลับลึกครับฉะนั้นผมว่ามันเป็นการพักผ่อนเพื่อจะเป็นการเคลียร์ memory ในสมองและมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆเฮ้ยเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นหรือมีอะไรยังไงครับในงานวิจัยชิ้นนี้ครับไป นะครับมีผลวิจัยออกมาแล้วนะครับว่างีบหลับ20นาทีครับทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานดีขึ้นครับและยังมีร่างกายแข็งแรงในระยะยาวอยู่ด้วยครับฉันจะรออะไรล่ะครับนอนดีฮะ หมายถึงนอนพักกลางวันนะไม่ใช่นอนทั้งวันนะ ถ้านอนทั้งวันคือขี้เกียจครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าว่าเกี่ยวข้องอะไรยังไงครับไป นะครับการดื่มกินมีความสำคัญมากฉันใดการหลับนอนก็มีความสำคัญมากฉันนั้นครับการงีบหลับจึงไม่เท่ากับการอู้งานนะครับผลวิจัยชี้ครับพนักงานที่นอนกลางวันครับอาจทำให้ประสิทธิภาพงานสูงขึ้นนะครับ เพราะเขาฝันกลางวันไงแล้วก็ฝันต่อไป ไป เขาว่ากันว่านะครับการหยอกล้อเล่นกับคนที่อดหลับอดนอนฉันใดก็เหมือนกับการเล่นกับไฟฉันนั้นนะครับนอกจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอจะส่งผลต่ออารมณ์แปรปรวนแล้วนะครับยังส่งผลกระทบต่อการทำงานอีกหลายด้านครับเช่นความคิดสร้างสรรค์ครับส่งผลให้คิดงานไม่ออกหัวตื้อจนไอเดียไม่กิ๊บเก๋ยูริก้าฮะ เก่ามากไหมฮะคำนี้ จนไปถึงอ่อนเพลียและไม่มีสมาธินะครับ คนมันง่วงอ่ะไงได้วะ สภาพกายหยาบมึงลุกมาได้ที่โคตรเก่งแล้ว กายละเอียดกูนอนอยู่ในห้องเนี่ยฮัลโหล เมื่อนาฬิกาเริ่มคล้อยบ่ายนะครับหลายครั้งกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่เชื่องช้าและเซื่องซึมที่สุดของวันนะครับเพราะต้องสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลกครับและเหมือนกลไกจงใจทิ้งน้ำหนักมาที่เปลือกตาโดยเฉพาะฮะ ขี้เกียจเข้าครอบงำนั่นเอง นะครับและผสมลงกับแอร์ที่เย็นฉ่ำครับยิ่งเพิ่มบรรยากาศให้ง่วงเหงาหาวนอนมากขึ้นไปอีกนะครับดังนั้นหลายคนจึงต้องหาทางออกและวิธีรับมือด้วยกาแฟสักแก้ว2แก้วครับผลคือไงรู้ป่ะไม่หลับตอนคืนเลยสัตว์ หรือขนมจุบจิบเพื่อไม่ให้ปากว่าง ครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับตอนเด็กก็คือตอนอนุบาลเนี่ยนอนตอนบ่าย ถ้าก็รู้ว่าตอนโตมาแล้วไม่ได้นอนนะกูจะนอนตอนเด็กให้มันเยอะที่สุดเท่าที่ทำไปได้ กูจะต้นเหมือนอูฐเลยสัตว์ หยอกเล่นครับไปฟังเนื้อหาต่อนะครับไปแต่วิธีการแก้ปัญหาที่ตรงจุดและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ดีขึ้นนะครับคือการพักงีบหลับในช่วงเวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาโดยกะเวลาให้ไม่เกิน 20 นาทีต่อวันนะครับ ก็คือไม่ใช่ทั้งแบบ 3-4 ชั่วโมงนะมึง หมายถึงว่าช่วงเวลานี้เลือกเอาช่วงเวลาหนึ่งที่หลังจากพักเที่ยงมาเหมือนทานข้าวเสร็จงีบไปสักหน่อยนึงนะครับประมาณนี้ ก็จะทำให้ร่างกายได้ดีขึ้นเหมือนการ refresh หรือเป็นการ restart สมองใหม่นะครับ เฮ้ยเรื่องจริงนะ ไม่แปลกกูหลับตลอดวันนะ แต่เกินไปหลับเกินไปก็ไม่ดี ไม่ว่าบางคนกลางคืนจะนอนน้อยนะครับหรือบางคนได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอครับแต่การงีบหลับนั้นในตอนกลางวันครับก็มีความสำคัญอย่างมากครับเพราะงานวิจัยช่วง 10 ปีที่ผ่านมาต่างชี้ชัดว่าพนักงานที่นอนกลางวันเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับก็คือเป็นแบบ power nap นะครับมีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้นและยังมีร่างกายแข็งแรงในระยะยาวนะครับส่งผลให้บริษัทหลายๆบริษัทในช่วงเวลาที่ผ่านมามีนโยบายหาสิ่งอำนวยความสะดวกให้พนักงานได้พักผ่อนในช่วงเวลาระหว่างวันนะครับเช่นห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นเพื่อให้พนักงานได้ชาร์จพลังก่อนกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่อ่ะเหมือนไปชาร์จแบตแล้วก็เหมือนเต็มที่ในช่วงบ่ายนะครับประมาณนั้น ดีกว่าการฝืนนะฮะ สุดยอดนะครับเนี่ยการงีบหลับในตอนกลางวันช่วยส่งผลดีอย่างไรบ้างครับ 1. ช่วยสมองเรียนรู้อย่างรวดเร็วนะครับมีความตื่นตัวส่งผลให้สมรรถภาพทางการจดจำและการตอบสนองดีขึ้นนะครับนอกนี้จากการนอนกลางวันนะครับยังเพิ่มสมรรถภาพการจดจำและการเรียนรู้ได้ดีกว่าการดื่มกาแฟอีกนะครับ หรือว่าการดื่มคาเฟอีนอีกนะครับ นะครับ 2ครับผ่อนคลายและลดความเครียดจากแรงกดดันที่ทำงานครับช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันต้านทานร่างกายให้ดีขึ้นนะครับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ดีขึ้นนะครับ 3ครับผลวิจัยชี้แม้ไม่ได้นอนหลับครับแต่เพียงนอนนิ่งๆหรืออยู่นิ่งๆครับก็ทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้นะครับอ๋อเหมือนแมวนะ กูนี่เป็นทาสเลยนะครับ 4. มีความดันโลหิตลดลงครับช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองนะครับ 5. กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์จินตนาการและแก้ปัญหาได้ดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครมาบอกคุณว่าเฮ้ยถ้านอนกลางวันมันจะนอนไม่หลับนะบอกไปเลยนะครับเรื่องของกู เขามีนโยบายหรืองานวิจัยพวกนี้มาแล้วอ่ะ ถ้าไดโนเสาร์พูดใส่มึงนะมึงพูดกลับเลย พูดเล่นๆนะครับไม่เอาทะเลาะกันเลย <laughs> มาครับขั้นตอนต่อมาครับงีบหลับอย่างไรให้ได้ประโยชน์และไม่เสียการเสียงานนะครับ 1. ไม่รับประทานอาหารก่อนนอนครับเพราะร่างกายจะย่อยอาหารขณะที่ยืนหรือนั่งควรกินอาหารก่อนนอนอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงครับอ๋อโอเคก็ถ้าพักเที่ยงก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเงี้ยเนาะถ้าเป็นช่วงเวลานั้นนะครับ 2ครับตั้งนาฬิกาปลุกก่อนนอนครับโดยงีบหลับเป็นระยะเวลา 10-20 นาทีครับงานวิจัยพบว่าครับการนอนหลับในช่วงนี้ครับเป็นการสร้างความสดชื่นและมอบการตื่นตัวและสร้างพลังงานครับซึ่งการหลับในระยะเวลานี้เป็นการหลับไม่ลึกครับระยะเวลานี้หมายถึงว่า 10-20 นาทีนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการนอนกลางวัน แล้วนอนกลางคืนยากนะครับก็ไม่ควรนอนกลางวันเกิน 20 นาทีนะครับต่อวันนะครับหมายถึงว่าถ้าสมมตินอนกลางวันแล้วหลับยากอ่ะก็ควรจะไม่เกิน 20 นาทีเลยนะครับ 3 ครับหากงีบเป็นเวลา 30 นาทีครับหรือครึ่งชั่วโมงครับอาจทำให้เกิดอาการงัวเงียตามมาครับและต้องใช้เวลานานกว่า 30 นาทีจึงจะกลับสู่ภาวะปกติครับและได้รับผลลัพธ์ของการงีบกลางวันนะครับ หมายความว่าถ้าเกินไปแค่ 10 นาทีมันจะเข้าสู่สถานะ Deep Sleep แล้วต้องใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงในการ tune in กลับมาก็คือมึงจะ restart คอมมึงนานขึ้นน่ะ นี่คือสมองมึงอะ <laughs> เราอยากจะลบความคิดที่ว่าการงีบหลับระหว่างการทำงานคือการอู้งานให้หมดไปครับโซอิจิโร่ทาเคชินะครับผู้ว่าเมืองฟุกุโอกะนะครับกล่าวหลังเปิดตัวแคมเปญสนับสนุนให้พนักงานท้องถิ่นมีเวลาช่วงพักงีบนะครับโดยเขาเชื่อว่าการงีบหลับเป็นการสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพนะครับ เมื่อได้รับการพักผ่อนและชาร์จพลังที่เพียงพอแล้วนะครับก็ควรกลับไปทำงานให้เต็มที่เพราะการมีระเบียบมีวินัยมีความรับผิดชอบต่อตำแหน่งหน้าที่ครับก็มีความสำคัญไม่แพ้กับการหลับนอนนะครับ โอ้ยสุดยอดหน่อยความคิดแม่งเจ๋งว่ะ เนี่ยแหละมึงไปดูงานต่างประเทศคุณจะต้องเอาอะไรแบบนี้กลับมา ไม่ใช่ดีกว่าการนั่งงัวเงียแล้วแบบโอ้ยนั่งเหมือนศพอ่ะ มึงนั่งเหมือนซอมบี้งานก็ไม่เดินนะมึงบอกก่อนงานแทบแบบ หยุดชะงักชะลอตัวเป็นจราจรเลย แม่ง traffic jam จัดๆเลยว่ะมึงอ่านคอมเมนต์แล้วขนลุกครับหนุ่มเจอสัตว์ประหลาดแปลกๆรูปร่างคล้ายรากไม้ครับแต่ขยับตัวได้ชาวเน็ตช่วยเฉลยเตือนระวังนะครับโอ้โหคืออะไรวะ กูคิดว่าต้นไม้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหกูรดน้ำให้มึงด้วยนะ ไป มีคนเจอสัตว์รูปร่างแปลกๆครับเหมือนกิ่งไม้ครับเลยถามว่านี่คือตัวอะไรครับปรากฏว่ามันคือพยาธิแส้ม้านะครับต้องระวังในการจับโดนไข่พยาธินะครับแล้วไปจับของกินต่อเพราะไข่ของมันเล็กมากอาจจะติดเชื้อและป่วยได้นะครับโห ตรงไหนไข่มันวะ ต้องดูให้โดนไข่โดนหำ อ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> หยอกหยอก เดี๋ยวไปดูนะครับเนื้อข่าวเต็มๆว่าคืออะไรยังไงครับไปมีหนุ่มเจอสัตว์แปลกครับที่รูปร่างคล้ายรากไม้ครับแต่ขยับตัวได้อ่านคอมเมนต์แล้วเกิดขนลุกครับชาวเน็ตช่วยเฉลยว่ามันคืออะไรนะครับผู้ใช้ TikTok บัญชี @smars990 นะครับได้โพสต์คลิปวิดีโอโดยระบุว่านะครับพบเจอสัตว์แปลกๆที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ โดยผู้โพสต์คลิป หยิบสิ่งดังกล่าวขึ้นมาด้วยมือเปล่าครับซึ่งมีลักษณะคล้ายรากไม้รูปร่างเรียวและเล็กมากครับก่อนนำมาวางบนจักรยานยนต์แล้วพบว่ามันสามารถขยับตัวได้คล้ายหนอนครับแต่ก็ไม่รู้มันคือตัวอะไรนะฮะหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับทั้งที่สงสัยและไม่รู้เช่นกันครับก่อนจะมีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาให้ข้อมูลว่ามันคือพยาธิแส้ม้าให้ระวังเรื่องการจับโดนไข่พยาธิแล้วไปจับของกินต่อครับเพราะไข่มันเล็กมากๆแทบมองไม่เห็นโดยผู้โพสต์บอกว่า เจอมันในตัวแมลงนะครับ โอ้เอาละครับอาจจะมีคนสงสัยว่าพยาธิแส้ม้าหรือโรคพยาธิแส้ม้าคืออะไรนะครับสำหรับพยาธิแส้ม้าคือโรคที่เกิดจากพยาธิตัวกลมที่มีชื่อว่าทิคูริสทริดิคูล่านะครับหรือเรียกกันว่าพยาธิแส้ม้าครับที่เรียกกันอย่างนี้เพราะว่าตัวพยาธิมีรูปร่างคล้ายแส้โดยมีหัวเรียวกลมคล้ายปลายแส้และตัวท้ายอ้วน ลำตัวใหญ่คล้ายด้ามแส้อ๋อพยาธิตัวเต็มวัยใช้ส่วนท้องฝังอยู่ในบริเวณลำไส้ใหญ่ส่วนต้นครับส่วนพยาธิตัวผู้นะครับ จะมีความยาว 30-15 มิลลิเมตรนะครับส่วนพยาธิตัวเมียจะมีความยาวประมาณ 35-50 มิลลิเมตรนะครับ โดยมีการระบาดมากในเขตพื้นที่ร้อนชื้นครับโดยเฉพาะภาคใต้ครับซึ่งมีฝนตกชุกตลอดปีมีความชื้นสูงและมีร่มเงาจากต้นยางพาราครับซึ่งแสงแดดส่องไปไม่ถึงนะครับเหมาะกับการเจริญเติบโตของไข่พยาธิชนิดนี้มากๆครับแหล่งระบาดของพยาธิแส้ม้ามักคล้ายกับพยาธิไส้เดือนกลมนะครับ จึงมักพบเห็นพยาธิ2ตัวนี้ระบาดร่วมกันเสมอนะครับ การติดต่อของพยาธิแส้ม้าครับจะคล้ายคลึงกับพยาธิไส้เดือนกลมครับคนที่ติดโรคโดยการกินไก่พยาธิในระยะติดต่อนะครับที่ปนเปื้อนเข้าไปกับอาหารน้ำดื่มหรือติดมากับแมลงวันที่ตอมอาหารครับในเด็กเล็กที่ชอบคลุกคลีกับดินครับอาจกินไข่พยาธิที่ติดมากับมือเข้าไปโดยตรงนะครับโอ้ ในผู้ใหญ่ครับถ้ามีอาการติดเชื้อไม่มากครับก็จะไม่ค่อยแสดงอาการครับแต่ในเด็กเล็กครับ อาจเกิดอาการแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ครับอาการทั่วไปที่พบคือปวดท้องท้องอืดคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารน้ำหนักลดปวดหัวและมีไข้ต่ำได้ครับในรายที่มีการติดเชื้อมากๆครับอาจทำให้เลือดจางครับอุจจาระเป็นมูกปนเลือดเรื้อรังครับปวดเบ่งและอาจทำให้ลำไส้ปิ้นออกมาทางทวารหนักครับ โอ้น่ากลัวจริงๆเลยนะ เอาละฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างกับ EP นี้นะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับ ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ คอมเมนต์ใต้คลิปถ้ามีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม หรือแท็กคนที่คุณรักใต้คลิปนี้ จะได้เห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปในโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะเป็นการช่วยโปรโมทและเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับผม เอาละฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ยังดูอยู่และเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าถ้ามีนะครับ พบกันใหม่ครับ ไปละ